วัดพระธาตุ5เจดีย์ บ้านใหม่เจดีย์ ตำบลศรีดอนชัยอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย หอบแหกๆเลยเดินขึ้นเขา เป็นวัดที่อยู่บนเนินเขา เสียงเครื่องไฟที่ได้ยินอยู่นั้น ก็อยู่เป็นหน้า ศพ <coughs> วันนี้ มีโอกาสได้ขึ้นมาข้างบน เป็นเนินเขาสูงเหมือนกัน เป็นวัดพระธาตุ5เจดีย์ บ้านใหม่5เจดีย์ ตำบลศรีดอนชัยอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย อาจจะมี เสียงหายใจห้องแหกห้องแหกหน่อยเด้อ เพราะว่าปีนขึ้นเขา วัดอยู่บนเขา บนเนินเขา ขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นเนิน หลายขั้นบันไดอยู่ตรงนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 7ขั้น ขั้นนี้ไม่นับ สาธุสาธุสาธุ มาอยู่ตั้งหลายปีแล้ว ไม่ได้ขึ้นมากราบไหว้ ไม่รู้ว่ากี่องค์วะเนี่ย นี่ต้นไม้สัก ต้นไม้สัก โอ้ย ยังไงก็ขอ อนุญาตนั่งพักแป๊บหนึ่ง หอบแหกๆแล้ว มีเก้าอี้วางตรงมุมนี้พอดี ด้านที่นี้ก็จะเป็นทุ่งนา หนึ่งองค์สององค์สามองค์สี่องค์ห้าองค์ ด้านนี้มีห้าองค์ เดี๋ยวดูด้านนี้มีกี่องค์ หนึ่งองค์ โอ้แตน ต่อลังออกลงมาจาก คางหลวงพ่อ หนึ่งองค์ สององค์ สามองค์ สี่องค์ อ๋อ สี่ด้านด้านละห้าองค์ ด้านนี้มีกี่องค์เนี่ย หนึ่งองค์ สององค์สามองค์สี่องค์ห้าองค์อ๋อด้านละห้าองค์ <coughs> สูงเหมือนกันนะเนี่ยสูง สูงมากเลย ตรง ที่พระธาตุ ดูข้างล่าง ดูหลวงพ่อเดินขึ้นมา โอ้โหสูงมากเลยดู หลวงพ่อเดินขึ้นมาได้สูงมากเลย หลวงพ่อสององค์เดินขึ้นมา ดูความสูง ดูข้างล่าง ฮโนตเห็นเนเดินมา ด้านโน้น5 องค์ด้านนี้5 องค์5 องค์ สี่ด้านก็20 องค์ อ่ะ อ๋อ ด้านหน้านี่มีกี่องค์ด้านหน้า1 2 3 4 5อ๋อ20 องค์ ข้างในไม่ได้เข้าไปดู ข้างในน่าจะมีหลายองค์อยู่ อ๋อตอนนี้กำลังซ่อม แซม ดูในร้านช่าง ขึ้นไป ตกแต่ง ต้องใช้คำว่าตกแต่งนะ ถ้าตกแต่งนี้คือ จะไม่ถูกต้องนะคือมันตกแต่ง คือแต่งไม่ผ่านมันตกแต่งไป น่าจะเป็นว่าตกแต่ง ตรงนี้ก็จะมีเป็นลาน กว้างอยู่ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดสูงสุด ตั้งตรง พระวิหารตรงนี้ พระวิหารตรงนี้ไม่ค่อยได้ใช้กิจกรรมอะไรมากมาย พอจะทำอยู่ข้างล่าง ที่มีเสียงเครื่องดนตรี เครื่องไฟ <coughs> ตรงนู้นกลางทุ่งนา ตรงนู้นเห็นหลังคาขาวๆตรงนู้น ถนนเป็นถนนที่จะเข้าไปทางอำเภอเชียงของ ถนนนู้นเข้าไปทางอำเภอเชียงของเดี๋ยวจะขยายให้ดู ปื๊ดบ้านหลังคาขาวๆนู้นน่ะ ถนนจะเป็น มีเณรขึ้นมาดู <laughs> นี่ขึ้นมาหลายรูป มาดู นี่จะเป็นเณร ต่างตำบล ต่างอำเภอ ที่มางานศพของ พ่อ พระอาจารย์ครูบา เป็นพ่อเป็ง เป็นพ่อของพระอาจารย์ครูบา ครู <coughs> บาอะไรจำชื่อไม่ได้สมชิน อ๋อตรงนี้มีประตูขึ้นทางข้างๆนี่เป็นหลวงพ่ออะไรไหม อ๋อ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อ สาธุ สาธุสาธุ ลืมชื่อนึกชื่อไม่ออก พระประธานองค์ใหญ่อยู่ข้างใน ไม่ได้ขึ้นไปดู ขี้เกียจจะถอดรองเท้า สาธุสาธุสาธุ โอ้มีพระธาตุ ที่ด้านนี้ <coughs> ใช่แล้ว ที่ว่าเป็นพระธาตุห้าเจดีย์ ยังไม่ได้ซ่อมแซม องค์พระก็ ชำรุด มันต้องใช้เงินจำนวนมาก ก็จะซ่อมแซม เณรต่างตำบลต่างอำเภอ มางานของ พ่อเป็ง เป็น พ่อของพระอาจารย์ ครูบาสมศิลป์ ประวัติพระธาตุห้าเจดีย์ โอ้ ยาวมากเลย ทางตรงนี้ไม่ค่อยมีคนขึ้น ทางตรงนี้ที่ยาวไปนู่น เป็นทางเข้าหมู่บ้าน บ้านใหม่เจดีย์ แล้วก็ไปที่บ้านเขีย ตรงนี้เดี๋ยวนี้แบ่งเป็น3หมู่บ้าน แต่ก่อนก็เป็นหมู่บ้านเดียวคือบ้านเขีย บ้านเขียหมู่ที่5เดี๋ยวนี้แบ่งเป็น3หมู่บ้านแล้ว3หมู่บ้านก็2หัววัด ป่าช้าอันเดียวกัน โรงเรียนอันเดียวกัน ก็มีวัดพระธาตุท่าเจดีย์ที่กำลัง ชมอยู่ตรงนี้แล้วก็มีวัดเขีย วัดพระนอนใหญ่ที่สุด ในจังหวัดเชียงราย เดี๋ยววันหลังจะ ไปรีวิวไปถ่ายให้ดู พญานาค ตรงนี้เป็น ส่วนหางของพญานาคยาวมากนะ ตรงหัวพญานาคอยู่ข้างล่าง อยู่ตรงทางขึ้น ตรงนั้นจะเป็นถนนใหญ่ ถนนลาดยาง2เลน2เลน เอาละเนนวิ่งกันใหญ่ละเนน ตามภาษา วัยรุ่น ก็ยังสนุกสนานกันอยู่ นี่กำลังจะเดินลงมา จากข้างบน สูงมาเอาไม่ได้ถ่ายให้ดูเดี๋ยวไปดูข้างบนหน่อย โอ้โหสูงมากเลย อยู่ที่บ้านเวียงแก่น Channel เนี่ยมองเห็น ยอด เจดีย์ใหญ่นี่อยู่ ตรงนี้อีก มีอะไรเลย
พูดได้แล้วโห
โอ้โหเมนละ มันมืดแล้วเนี่ย
มืดครับ
โอ้มืด ว่าแล้วถึงได้วิ่งกันออกมา อยู่วัดไหนครับ ฮะ
ทองคำครับ
อ๋อวัดเวียงทอง เอาเข้าไปดู ตามเนนเข้าไปดู <laughs> บอกว่ามืดเนนใช้ไฟฉาย ฉายไฟส่อง โอ้โหเป็นถ้ำเลยเนาะเนน <laughs>
โคตรเย็นเลย เฮ้ยเหมือนเปิดแอร์ด้วยอยู่ ดูตัวเองเขา
มันเย็นมั้ง
นี่ตัวเองเหรอ
แกะสลักไม้ ไม้แกะสลักมาเก็บไว้ตรงนี้ เทวดา เทวดาขี่หนู อันนี้ มีเทวดา ขี่เสือ เทวดา โอ้องค์สวยมากหล่อมากเลย เทวดาองค์นี้ ขออนุญาตนะครับเทวดา สาธุครับท่านหล่อมากครับ ท่านหล่อมากเลยครับ
เป็นที่ระลึกขอเรียนเชิญเจริญพรได้นะครับ
ท่านหล่อมากเลยครับท่านเทวดา
ประจำอยู่
ท่านเหมือนจริงมากเลยท่าน
นะครับ
ขออนุญาตนะครับ
อย่างที่ท่านว่า
ถ้าเป็นไปได้ลูกหลานขอโชคขอพรด้วยนะครับ
จะบ่มีการถ่ายรูปนะ ก็ใช้เวลาเลยนะครับ
เน้นก็วิ่งกันน่าดู
ถ่ายรูปก็คงจะเป็นไอ้หมู่คณะของผู้นำหรือว่าญาติเนาะแค่นั้นแหละนะครับ
หล่อมากเลยเทวดาขี่เสือ ตรงนี้องค์นี้หล่อมากเลยเนี่ย หล่อหล่อเข้าไปดูนะดูข้างหน้านะ ครับหล่อมากเลย ดูตาเป็นประกายเลย หล่อเนาะ <laughs> ครับหล่อมากเลย
รถนิสสันนะครับ 8864
โอ้เทวดา แต่พญาผู้หญิงก็สวย
รถยนต์จะออกแล้วนะ
โอ้
รถนิสสันนะครับ เลขทะเบียน 8864 นะครับกรุณาญาติโยมตามโดยนะครับ
หล่อนะหล่อหล่อเนี่ย
8864
<laughs> ตอนนี้ก็วิ่ง ไปด้วยไม่กล้าไปคนเดียว ไม่กล้าไปคนเดียวเสียวเสียว <laughs> มากันเน้นก็ยังชั่วหน่อย โอ้นี่ก็สวยสวยเนี่ยเทวดาผู้หญิง
你我当地的雕，我当地的雕。
โอ้โห ต้นสัก
我这车路雕，该说有。
โอ้ เทวดาองค์นี้ขี่ไก่ <laughs> นี่ขี่ไก่เทวดาองค์นี้
เฮ้ยพวกมึงอยู่อะไรข้างบน
อ่ะหมดแล้ว หมดแล้ว หมดที่เทวดาขี่ไก่
เทวดา
ไม่ช่วงวันของเรา
ไม่เขาขวา
แต่เนาะ
ไปไปห้า ไป โอ้บ้านเราจะเจอจะขยับขึ้น
เงี้ย
โอ้ อันนี้แผ่แม่เบี้ยเลย แผ่แม่เบี้ยเลย พญางูจงอาง พญางูจงอาง กลับแล้วครับท่าน ท่านหล่อมากเลยครับ มีแต่องค์หล่อๆทั้งนั้นเลย